ครับต่อไปผมก็จะแสดง ให้เห็นถึงคุณสมบัติของน้ำอัลคาไลน์ที่ จะเป็นตัวทำละลายน้ำมัน
อืม
ลองนึกภาพนะในร่างกายเราเนี่ยมี
ไขมัน
ไขมันมี
ครับ
คอเลสเตอรอลอยู่ตามหลอดเลือด
ใช่
ถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ย น้ำอัลคาไลน์เขาสามารถที่เข้าไปทำละลายน้ำมันได้มันก็สามารถที่ขับออกจากร่างกายได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกัน
อืมมา
ครับ
นะครับ
ลองเลยค่ะ
ลองเลย
ผมจะหยดใน จำนวนที่ใกล้เคียงกันอันด้านนี้คือน้ำแร่ อีกเช่นเดียวกันนะครับ
น้ำแร่ อืม
ค่ะ
นี่คือน้ำอัลคาไลน์
ค่ะ
เอา
อีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ
หน่อยครับ
เพื่อให้เห็นภาพ
เพื่อความชัดเจนนะครับ เพราะโดยปกติน้ำกับน้ำมันมันไม่เข้ากันอยู่แล้วนะฮะ
มันจะ แยกตัวกันเป็นชั้น
ขออนุญาตคนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นน้ำ กับน้ำมันมันจะแยกกัน
ค่ะ
มันจะไม่ทำการละลายซึ่งกันและกัน
ใช่
นะครับ
มันจะไม่รวมกันนะ
ไม่รวมกันใช่ครับไม่แตกตัวน้ำมันก็จะไม่แตกตัว
เนาะ
อันนี้คือน้ำแร่นะครับ
ค่ะ
มันก็จะไม่ ทำให้ไขมันแตกตัว
มันก็จะลอยอยู่ข้าง
ใช่ ก็จะเห็น
ลอยอยู่ข้างบนใช่ครับ
ว่าชั้นน้ำนี่อยู่ ข้างล่างนะครับ
ใช
ครับผมนี่ผมว่าคนที่
่
alkaline นะครับ
ค่ะ
เนื่องจาก alkaline มี คุณสมบัติความเป็นโมเลกุลเล็กแล้วก็มีประจุลบ
ค่ะ
ไขมันเนี่ยเป็นประจุบวก น้ำอัลคาไลน์ก็จะ สามารถที่จะไป ทำให้ไขมันแตกตัวได้ง่าย
อ๋อ
ค่ะ
มาดูนะครับ
เออมันต่างกันเนาะ มันจะไม่เหมือนกัน
ใช่อันนี้จะจับตัวเป็น
ครับ
เป็นกลุ่มก้อน
เป็นกลุ่มก้อน
ใช่ครับ
อืม
ก็ ไขมันก็จะเริ่มแตกตัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราบริโภคดื่มน้ำอัลคาไลน์เข้าไป
ค่ะ
ในปริมาณที่เหมาะสม
ค่ะ
นะครับ ไขมันต่างๆที่เป็น buffer ที่เป็นกรดในร่างกายเนี่ยก็จะถูก น้ำอัลคาไลน์ชะออกมา
อืม
แล้วปกติแอย่าง ไขมันที่เข้าไปในร่างกายเนี่ยมัน
ค่ะ
ในหลอดเลือดเนี่ยมันจะแยกกับน้ำอยู่แล้ว
ครับ
แล้วมัน น้ำพอ เดินทางไปพร้อมกันเนี่ย น้ำมันจะไปเกาะกลายเป็นริ่มเลือดใช่ไหมครับเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ก็กลายเป็นคอเลสเตอรอลที่อยู่ในผนังหลอดเลือด
อืม
มันก็จะเกาะมากขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นจนทำให้เกิดความดันโลหิต
เนี่ยมันก็จะเกิดอาการ แล้วถึงเส้นเลือด
อุดตัน
ตีบอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
อะไรครับเป็น ผล ของคอเลสเตอรอล
ค่ะ
แต่น้ำอัลคาไลน์เนี่ยจะค่อยเข้าไปชะ คือมันไม่ใช่หมายความว่าวันนี้คุณทาแล้วพรุ่งนี้คุณจะ
หายเลย
หายเลยคุณต้องใช้เวลา ในการให้น้ำอัลคาไลน์เข้าไป emulsify
ค่ะ
เข้าไป ทำให้ไขมันในหลอดเลือดค่อยๆแตกตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น มันก็จะช่วยเรื่องของความดันโลหิตได้
อืม
อ๋อ
อ่า มาถึงกลุ่มทดลองกลุ่มที่สี่
ครับ ครับ
เป็น
ก็ผมจะทดลองให้เห็นว่า น้ำอัลคาไลน์เนี่ยมีคุณสมบัติของความเป็นสาร super antioxidant
ค่ะ
ครับ
นะครับ ไอโอดีนจริงๆแล้วเนี่ยมีประจุบวกซึ่งมันก็เป็นสารออกซิเดชันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ ผมจะหยด ทั้งสองแก้วเนี่ยเป็นน้ำแร่ด้วยกันทั้งคู่
เป็น
ค่ะ
เป็นน้ำแร่ด้วยกันทั้งคู่
น้ำแร่ ครับ
ผมจะหยดไอโอดีนลงไปประมาณสัก5 หยดนะครับ
อืม
หยด
อันนี้6 หยดด้วยครับ งั้น
หยดนะ
ขอให้เท่ากันนะครับ
อ่า
ค่ะ
โอเค
โอเค
เมื่อร่างกายเราเนี่ยได้รับสารอนุมูลอิสระเข้ามาในร่างกาย
ค่ะ
เปรียบอย่างนั้นนะครับ
ครับ
แล้วทุกท่านก็ คุณแบงก์ก็บอก รับประทานวิตามินซีคุณวิก็
ใช่ครับ
ค่ะ
ทานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นวิตามินซี
เป็นอาหารเสริม
วิตามินซีที่ผมได้เรียนให้ทราบเนี่ยมีประจุลบ เป็นสาร antioxidant เนี่ยประมาณ100 กว่า MV มิลลิโวลต์นะครับ
ค่ะ
มันก็จะไป
เลยนะครับ
ไป สมดุลกับ ไอโอดีนที่เป็นสาร ออกซิเดชัน
ค่ะ
เป็นอนุมูลอิสระในร่างกาย
อืม
ค่ะ
ครับ
ช่วยทางนี้นะครับ
อีกถ้วยหนึ่งจะ
อีกถ้วยหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ น้ำ อัลคาไลน์ในการที่จะ
ค่ะ
ไปสมดุลกับ ไอตัวออกซิเดชันของ
อืม
ไอโอดีนนะครับ
ใส่ไป อันนี้ใส่ หมายถึงว่าถ้าเราดื่มน้ำอัลคาไลน์เข้าไปใช่ไหมอย่างนี้
เห็นไหมครับ
เออ
อื
ใสเลย
ม อันนี้ต้องใช้เวลา
อันนี้ใช้เวลาแต่ก็ว่าสีก็ดีขึ้น แต่นี้
ค่ะ
alkaline เนี่ยเราเทไปปุ๊บน้ำก็ใสเลยเพราะว่า alkaline มีความเป็นประจุลบประมาณ300กว่า MV
ค่ะ
นะครับเมื่อเข้าไปเจอกับอนุมูลอิสระมันก็ ไป สมดุล
ทำปฏิกิริยาได้เลย
ทำปฏิกิริยาแล้วก็ขับถ่ายออกมาจากร่างกายได้ง่าย
อืม
นะครับ
อ๋อ
ทีนี้ผมจะลองทดสอบกับ น้ำอัดลมนะครับ
ค่ะ
ผมจะใส่ alkaline เข้าไป
ครับ
น้ำอัดลมเนี่ยมีความเป็น กรดประมาณ3 pH ประมาณ3 นะครับ
ครับผม
ถือว่าสูงเลยทีเดียว
ใช่ครับ สังเกตดูครับ ผมใส่ alkaline ไป มากเลยนะฮะ
ค่ะ
แทนที่มันจะเป็นสีน้ำเงินมันก็ยังกลายเป็นสี ออกเขียวๆอยู่
อืม
ก็คือ มันต้องใช้น้ำอัลคาไลน์ปริมาณเยอะในการที่จะไปสมดุลสภาพความเป็นกรดของ น้ำอัดลม
อ๋อ
ถ้าเราทานน้ำอัดลมเยอะเราก็ต้องทานน้ำที่มีความเป็น alkaline หรือทานผักผลไม้เยอะๆตามเข้าไป
อื ม
เพื่อที่จะไปสมดุลมัน
อืม
จริงๆแล้วถ้าหลีกเลี่ยงได้ไม่ควร
เออดีกว่านะครับ
ไม่ควร อ่าเพื่อสุขภาพ
ครับ
เพื่อสุขภาพของเรานะครับ
ในช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกับผู้ที่ทดลองเปลี่ยนมาดื่มน้ำอัลคาไลน์กันค่ะ ว่าแค่การเปลี่ยนมาดื่มน้ำอัลคาไลน์หรือน้ำด่างเนี่ยส่งผลอย่างไรกับชีวิตและสุขภาพของพวกเขากันบ้างค่ะ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาริสุทธิ์ 0850005111 น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ KYK Alkaline Water Change your water Change your life การดื่มน้ำให้ถูกวิธีเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงค่ะ แต่อาจารย์มีนาวิชิตนานบอกว่าการเปลี่ยนจากการดื่มน้ำธรรมดาทั่วไปมาดื่มน้ำอัลคาไลน์ เรียกได้ว่าเปลี่ยนชีวิตของอาจารย์มีนาเลยทีเดียวค่ะ อาจารย์คะอาจารย์รู้จักน้ำอัลคาไลน์ได้ยังไงคะ
ตอนที่ ได้ยินน้ำ อัลคาไลน์เนี่ย
ค่ะ
คือได้ยินจากสื่อ บางชนิดซึ่งจำไม่ได้แล้วแต่
แต่ได้ยินมานานแล้วเนี่ยค่ะ
ได้ยินมาก่อนหน้านี้ สักประมาณน่าจะเป็นปีแล้วแต่ที่มาเริ่มใช้จริงๆเนี่ย
ค่ะ
เพิ่งจะประมาณ 6-7 เดือน
ค่ะ
เริ่มต้นเลยคือมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขามีความรู้ ทางด้านน้ำเลยคือเป็นผู้ชำนาญการเกี่ยวกับเรื่องน้ำโดยเฉพาะเลยเนี่ยนะคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพื่อนคนนี้ก็เลยมาแนะนำ
ค่ะ
แล้วก็มันจะช่วยให้ สุขภาพร่างกายของเราเนี่ย คือแข็งแรงขึ้น
อื
แล้วก็อย่างเช่นคนที่เคยท้องผูกเนี่ยก็จะทำให้ระบบขับถ่ายดี
ม ค่ะ
แล้วตัวเองพอดีเป็นคนที่ท้องผูกอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยรู้สึกสนใจขึ้นมา ก็เลยลองมาเปลี่ยนมาใช้ดู นะคะ ครั้งแรกที่ใช้เลยเนี่ย
ครั้งแรกที่รู้สึก ใช้แล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงเลยไหมคะ
พอดื่มไปได้สักประมาณ น่าจะสัก3 วันนะคะถ้า
แค่ 3 วันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณสัก3 วันเนี่ยพอหลังจากดื่มน้ำนี้ไปแล้วเนี่ย ระบบการขับถ่ายเนี่ยต้องบอกว่าดีขึ้นเลยค่ะ
อืม
ค่ะ คือที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับต้องพยายามนั่งนานๆ
อ๋อต้องเบรก
คล้ายๆอย่างนั้น
ต้องใช้ ต้องใช้ความพยายามแรงกล้ามาก
กำลังภายในนิด
อ๋อ อันนี้คือทำให้ขับถ่ายคล่องขึ้น นะ
ค่ะ
คะ แล้วทุกวันนี้ถ่าย ทุกวันไหม แล้ว
เดี๋ยวนี้ถ่ายทุกวันเลย
อืม
ค่ะ ถ้าดื่มน้ำตัวนี้นะ มันเป็นอย่างนั้นจริงค่ะ
มันเป็นยังไง
แต่ ถ้าหากว่า ช่วงไหนที่ยุ่งมากๆแล้วลืมพกน้ำไปเนี่ย
ค่ะ มันมีความเปลี่ยนแปลงไหมคะ
มันรู้สึกว่า บางทีเราถ่ายไม่ออกจริง
มันอุปมาไปเองหรือเปล่าคะ
ดิฉันไม่แน่ใจอุปมาหรือเปล่าแต่มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อเคยลองเทสในการที่ ลืมทาน แล้วก็กลับ
ไม่ได้ลองเทสคือบางทีมันลืม
ลืมเอง อ๋อ แล้วก็รู้ว่าโอเคมันกลับมาท้องผูกอีก
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะนอกจากท้องผูกมีอะไรอีกบ้างไหมคะ
ก็มีความรู้สึกว่า สดชื่นขึ้น
อื
คือปกติจะเป็นคนที่ทำงานนานๆคือ
ม ทำงานหนักอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
คือค่อนข้างจะทำงานแบบ
อืม
หลายหลายชั่วโมงต่อวันอะไรแบบนั้น
ค่ะด้วยความเป็นอาจารย์ด้วย
ก็ ค่ะ
ค่ะ
ก็ จะเหนื่อยทุกวัน นะคะ
อื ม
แต่หลังจากดื่มน้ำนี่ไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
คิดว่าจริงๆเริ่มต้นตั้งแต่2-3 วันแรกเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าการ
ค่ะ
ทำงานในช่วงเวลาเท่าๆกันเนี่ย
อืม
เราจะเหนื่อยน้อยลง
หมายถึงว่าไม่เพลีย ไม่ค่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
น้ อยน้อยกว่าเดิม
อ๋อ
ค่ะ
แล้ว นอกจาก ไม่เพลียไม่เหนื่อยล้ามันยังเห็นผลในเรื่องของ ผิวพรรณหรือสุขภาพยังไงอีกไหมคะ
ก็มีคนทักว่าผิวดีขึ้นนะคะ
จริงเหรอคะ
แล้วก็โดยปกติน้ำอัลคาไลน์เนี่ยคือ มันจะมีน้ำที่ดื่มได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นน้ำที่ เขา แยกออกที่ตัวนี้จะไม่สามารถดื่มได้
ค่ะ
เขาแนะนำบอกว่าน้ำตัวที่แยกออกไปเนี่ยสามารถที่จะเอามาอาบได้
อ๋อ
แล้วก็บางคนเป็นโรคผิวหนังอะไรอย่างเงี้ย ก็หลายคนได้รับการ
ผิวแห้ งอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะเนื่องจากว่า ตัวเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องผิวหนังด้วย
อื
นะคะตร
ม
งส่วน
ขา
ตรงขาเนี่ยจะผิวแห้งมาก
ค่ะ เป็นยังไงคะลักษณะมันเป็นขุย
คือ เหมือ นใกล้ๆใช่แล้วพอใช้ไปได้สักเป็นเดือนเหมือนกันนะคะ
ขุยอะค่ะ ค่ะ
ก็ผิวก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นจากที่มันสากๆเนี่ยมันก็ เนียนขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
คือน้ำที่ใช้ ทานเนี่ยเป็นน้ำอัลคาไลน์ที่มีความเป็นด่างแต่ที่อาบนี่มีความเป็นกรดมันก็เลยทำให้ผิวดีขึ้น
เราคิดว่าใช่อาบน้ำนะแต่ว่า ดิฉันคิดว่ามันน่าจะมีผลจาก
ข้างในด้วย
การดื่มด้วยค่ะเพราะว่า จากข้างในเนี่ยถ้าภายในเราดีใช่ไหมสุขภาพข้างในเราดีเนี่ยตับไตไส้พุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันดีก็จะส่งผลออก
มาจากข้างนอก
มา ข้างนอกด้วย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เป็นเรื่องของคุณภาพชีวิต คือเมื่อร่างกายเรา อยู่ใน สภาพที่แข็งแรง
ค่ะ
ร่างกายสดชื่นร่างกายเรา
ค่ะ
กระฉับกระเฉงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็จะสามารถ ที่จะทำอะไรได้มากขึ้นทำให้คุณภาพชีวิตเราก็ดีขึ้นด้วย